Cha Am Beach.
Um,
Cha Am Beach.
Jump.
เนี่ย วันนี้คลื่นแรงมากเลย เมื่อวานสวยกว่านี้เยอะ วันนี้ลมแรงคลื่นแรงมากเลย แตกต่างจากเมื่อคืนนี้มากเลยอ่ะ เมื่อคืนนี้คลื่นสงบ ตอนมาถึงตอนเย็นยังคลื่นสงบ ลมไม่มีเลยนี่วันนี้ลมแรงคลื่นแรง เอาบรรยากาศ บรรยากาศทะเลชะอำหาดชะอำมาฝากนะคะ ก็มีคนมานะ ก็มีคนมา เที่ยวกันนะ แต่ว่าอาจจะไม่ไม่หนาตา ค่อนข้างจะบางตา แต่ว่าดูๆแล้วรถก็เยอะอยู่นะ เพราะรถที่จอดนี่คือรถคนมาเที่ยวนะ เพราะว่าเขาจอดแล้วเขาก็นั่งตรงตรงเต็นท์ตรงร่มที่เขาจอดอะนะ เออ ก็มีคนนะ ไม่ใช่ว่าเงียบมากนะ คนเยอะนะ รถเยอะนะ ถือว่ารถเยอะนะสำหรับ แม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางโควิดนะ ก็พอมีคนอยู่นะ แต่ก็ไม่หนาแน่นนะ ไม่หนาแน่น คนไม่หนาแน่น แต่ว่าทะเลวันนี้มันคลื่นแรงค่ะ ลมแรงนะคะ ลมแรง สวัสดีค่ะ เก็บบรรยากาศ หาดชะอำมาฝากทุกคนกันนะคะ จะเห็นได้ว่าคนไม่ค่อยหนาแน่น แต่ก็มีคนนะ ก็มีคนมาเที่ยวอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีเยอะเหมือนกันนะคะ นะ คลื่นลมแรงวันนี้คลื่นลมแรง ทำลูกมา
Mommy, I want to sit on the stool.
ตอนนี้จะมีคนมาฉลองปีใหม่กันไหม